สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำทุกท่านนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ไว้ในมือถือเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าเรียนหลักสูตร DigitalGen Special นะครับในวันนี้นะครับมีทั้ง สี่ แอปพลิเคชันด้วยกันนะครับสำหรับระบบ Android นะครับให้โหลดใน Play Store ระบบ iOS ให้โหลดใน App Store นะครับมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันนะครับแอปตัวที่ หนึ่ง ก็คือนะครับตัวจัดการเพจ ตัวที่ สอง คือจัดการโฆษณา ตัวที่ สาม ก็คือ line Official Account ตัวที่ สี่ นะครับก็คือ kinemaster นั่นเองนะครับ ทั้ง สี่ แอปพลิเคชันนะครับ เราจะไปโหลดตรงไหนครับ ไปโหลดตรง Play Store ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ iOS ก็ไปโหลดที่ App Store นะครับ โอเค เราไปโหลดกันเลยครับ เราจะคลิกไปที่ Play Store นะครับ คลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดช่องไหนครับ ตรงตรงนี้เลยครับนะฮะ เราก็จะคลิกเข้าไปครับ หนึ่ง ครั้ง เราจะพิมพ์คำว่า ตัวแรกนะครับ Line นะครับ Line Line นะครับ Line อะไรเอ่ยนะครับ Line Official นะครับ ตรงนี้นะครับ แค่พิมพ์แค่นี้นะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาคือตัวแรกครับ ตัวแรกนี่เลยครับนะครับ เขาก็จะให้เราคลิกขึ้นไปได้เลยนะครับ โอเค เราก็คลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ นี่คือถูกต้องแล้วนะครับ Line Official Account นะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับ ก็รอการติดตั้งแป๊บหนึ่ง แต่สำหรับโค้ดก็คือทำการติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ back กลับนะครับ ตัวต่อไปครับ เราจะพิมพ์คำว่านะครับ อะไรดี ตัวจัดการโฆษณาครับ ตัวจัดการโฆษณานะครับ พอคลิกขึ้นไปเราก็จะเจอนะครับ ตรงนี้เช่นกันครับ เราจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปุ่มสีน้ำเงินนี้คือตัวจัดการโฆษณาบน Facebook แล้วก็ตรงนี้จะทำการติดตั้งไปแค่นั้นเองนะครับ โหลดให้เสร็จนะครับ ต่อไปครับตัวที่ สาม ครับนะครับ ตัวที่ สาม ก็คือ ตัวจัดการเพจ Facebook ครับ ตรงนี้นะครับ เราจะคลิกเข้าไปนะครับ โอเค ถ้าเจอตัวนี้แล้วนะครับ เราจะทำการโหลดไว้เลยครับ นี่คือถูกต้องเลยครับธงสีส้มๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับ แต่โค้ดก็ได้ทำการติดตั้งไว้มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราผมจะ back กลับนะครับ ตัวที่ สี่ ครับ ตัวที่ สี่ ก็คือโปรแกรมนะครับ kinemaster นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ kinemaster เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอบนมือถือนะครับ นะฮะเราก็จะคลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะทำการติดตั้งนะครับ นะฮะตรงนี้คือถูกต้องครับ เป็นโลโก้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตั้ง เราก็ทำการติดตั้งไว้ดาวน์โหลดสักครู่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะ back กลับนะครับ เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เรา จัดเตรียมแอปพลิเคชันให้มาอยู่หมวดหมู่เดียวกันประมาณนี้นะครับนะฮะ เราจะทำไงดีครับ ก็ทั้งหมดเราต้องใช้ครับ ผมจะวงกลมไว้นะครับ ตรงนี้นะนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าห้องเรียนในหลักสูตรออนไลน์เรียนฟรี DigitalGen Special นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ